ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องมาตามโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องว่าอาจารย์จะฟันธงให้ตัวใดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะ
สาธุสาธุ
คือได้ยินว่าอาจารย์นิมิตดีเนาะบาดนี้เนาะคือ
ครับ
เป็นจังใดคือ งวดก่อนนี่อันตัวใดก็คืออาจารย์ให้จำบ่ได้ไหม
งวดก่อนเลี้ยง
ครับ
ชุดแรกๆ
ครับผม
ก็บอก 0058
058โอ้ก็ออก08
058มันก็ ต่อลงมาก็เลยมากลับให้ว่า มากลับให้
อืม
บ้านเฮา94กับชุดนี่ล่ะ
ครับครับ
เกษมละแต่ว่า580
อืมครับ ครับผม
งวดก่อนน่ะพ่อก็เบิ่งมีสติเก่าบ่
อืม อันเก่ารู้สึกว่าบ่มีครับกันแต่ที่เก่าก็เลยบ่ได้เก็บไว้
บ่ อันฝันก็ ฝันดีดอก เย็นนั่นละ ที่พันวาน ไปบิณฑบาตน้ำมื้อเช้าแม่นบ่
โอ้ครับผม
ไปบิณฑบาตน้ำมื้อเช้า รถมาขายหมูก็แล่นมา
อืม
แล่นมาจอด ไปอีกพันรถขายไก่แล่นมา
อืม
<laughs> อันนี้ย่างไปอีก พอรถขายผักแล่นมาบาดนี้ คืออุดมสมบูรณ์แท้เช้านี่ว่า
อืม อืมตัว รถขาย
ขายหลายแนว
ขายขายหมูแลนมา
แม่น
ขายไก่แลนน้ำก้นอีก ขายผักแลนน้ำก้นอีก
แม่น
อืม
แต่ว่าคืออุดมสมบูรณ์แท้
ตัวบ่มันสิเข้าแล้วบ่เนาะเลขนี่
<laughs>
แล้วเพิ่นเอามาให้บ่ครับคือยังเพิ่นแล่นกายไปซื้อ
เพิ่นจอดเห็นพระไปบิณฑบาตเพิ่นได้จอด้
โอ ครับผม
บาดนี้ก็เลย
อืม
ตีไปแล้วนี่ 849 839 ล่างนี่
อืม โอ้ครับ 8 4 9
71
8 3 9
บาดนี้ก็สิได้71มานี่รถขายหมูไปจอดซื้อหน้าบ้านเลขที่ 71
โอ้ครับผม
บ้านเลขที่71
ล่าง71
แม่น
โอ้ยเลขตัวนี้คืองามแท้เลขตัวนี้71นี่งามแท้เด้
<laughs> ดังว่า นี่ล่ะเป็น ความฝัน
เป็นความฝันเนาะครับเนาะความฝันเอาแนวทางมื้อนี้ก็ได้
แม่น
อืม
เป็นความฝันเป็นแนวทางให้
ครับ ว่าได้มาตั้งโดนก็เลยโอ้มื้อนี้ก็แวะเข้าไปหากันนะพระอาจารย์ครับ มันสิมีแนวทางอิหยังให้แน่เนาะฝากไปกับ FC ที่เพิ่นอยู่ทางไกลว่าซั่น
เว้ากันอยู่นี่ล่ะก็เว้ากันอยู่
ครับ
พอสมัยคือบ่เห็นมาจักเที่ยเนาะเพิ่นเห็นแต่มันมาแต่โดนๆว่าซั่นดอกผมว่า
อืม อืม
บัดนี้ นั่งเล่นอยู่เพิ่นโดนเติมมัน คุยกันอยู่รถไฟแล่นเข้ามา นี่ล่ะเป็นแนวทางเป็นแนวฝัน
ครับ
ว่าฝันดีเนาะก็ฝันต่องวดพุ่นแหม
ครับโอ้ต่องวดเลยบ่ครับอาจารย์นี่
ต่องวดพุ่นแหล้ว
ครับ ครับเป็น
ฝันตั้งแต่ต่องวดพุ่น
แต่ว่าสองตัวนี้เป็นล่าง71เลยเนาะ
แม่นรถไปจอดอยู่หน้าบ้าน
ครับ อืม
รถไปจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วทางวัดเฮานี่มีการก่อสร้างหยังบ่ครับ
ว่าจะขึ้นศาลาใหญ่พุ่นแล้วบ้านนี้
โอ้ศาลาใหญ่เฮายังบ่ทันแล้วบ่ครับ
แม่น
ยังอันใดแน่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยังหน้าต่างประตูฟ้า
โอ้
ยังเบิดตลอด
โอ้เหลือหลายตัวนี้ เหลือหลายอยู่
เดี๋ยวไปจางปาง
ครับ
<laughs>
เหลือหลายอันหลายอย่างอยู่เด้อ FC ครับ
ต่อไป
สายบุญทั้งหลายก็อย่าลืมครับ
การ อยากได้สายไฟล่ะจะดึงสายไฟไปศาลาซะก่อน
สายไฟเนี่ยเขาใส่จากโซลาร์เซลล์บ่ครับ
บ่ใส่จากเครื่องปั่นไฟที่นั่นล่ะเครื่องปั่นไฟ
โอ้มีเครื่องปั่นไฟแล้ว
YouTube FC เฮา
โอ้ครับผมทั้ง FC เพิ่นจัดมาให้เนาะ
เสนอมาให้หั่นล่ะ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกสายนะครับเด้อที่เป็นสายบุญให้กับทางวัดให้เพิ่นมีแสงสว่างใส่เนาะครับเนาะ
เพิ่นดวงดีนำเฮา นี่ ครับแม่เรนูเนาะเพิ่นก็ซื้อของมาให้หลายอย่างอยู่สุราษฎร์ธานี
ครับ ครับก็มา ครับโอ้ครับ
โยมแม่เรนูสุราษฎร์ธานีก็ได้ของนำเพิ่นหลายอย่างอยู่
ครับ
ได้ตู้เชื่อม
อืม
ไฟเบอร์ลูกหนู
ครับผม อืม
แล้วก็ไฟพลังแสงอาทิตย์
ครับ หลายอันหลายทางอยู่เนาะครับเนาะ
สี่หลอดแต่ว่า อันไล่ไปบอกเพิ่นโอ้อยากได้หลายเด้อไฟว่าซั่น
อืมครับ
แนวนั่นก็สายไฟล่ะดึงไปศาลาบาดนี้
อืมครับ
ผู้ใดมีศรัทธาเนาะอยากได้สายไฟนั่นล่ะนี่
ครับผม มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็ยังมีน้ำมันเด้อครับขาดก็คือน้ำมันบาดนี้ <laughs> สิได้ใช้ทุกมื้อ <laughs> เออ
มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็น้ำมันคือว่านั่นล่ะ
ครับ ขาดบ่ได้คือน้ำมันครับ
นี่ก็หลายสิ่งหลายอย่างว่าเนาะก็ขาดเขินไปเบิดเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
มันก็บ่เพียงบ่พอ
สำหรับตัวเลขที่อาจารย์ ฝันนี่อาจารย์มักตัวใดครับผม
เอ้าที่มักๆคันสามตัว
ครับ
คันสามตัวนี่สามตัวนี่มักตัวเก้าตัว49คัน
498 49นี่บ่ครับ
849นี่คันสองตัว คันเฮาสิเอาสองตัวมากัน39
39
ชุดนี้เป็นบนเนาะ
ครับผม
น่ะ ล่างมันก็พอล่างแล้วเนาะแม่นบ่
ครับผม
เด้อเรื่องความฝัน
อันนี้เป็นฝันเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอีกบ่กี่มื้อดอก
ครับ ใกล้สิฮอดมื้อใกล้สิได้เฮไปพร้อมๆกันแล้ว
วงกลมไว้แล้วก็วงกลมไว้แล้วก็หาซื้อให้แน่ล่ะ
ครับ เออวงกลมไว้แล้วก็
คือเบิ่งแล้วเบิ่งอัน
ซื้อ
บ้านเฮา94วงกลมไว้ซื่อๆบ่ไปซื้อ
<laughs> วงกลมไว้แล้วก็ซื้อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ FC ครับ
แม่น
อย่าให้พลาดนะครับ FC เพราะว่าหาซื้อได้อยู่ครับตัวนี้มันบ่ยากปานใดนะครับเนาะ ลอตเตอรี่เฮาก็เดี๋ยวนี้กำลังขายกันว่อนอยู่ดอกบ่ยากเลยครับที่
แม่น
ฝันสั้นๆที่อาจารย์ฝันทำเนียนบ่ครับ
ฝันซ้ำนี่แหละฝันว่าไปบิณฑบาตนะ
ครับ บิณฑบาตก็ได้
รถหมูก็แล่นมาขายหมูเด้อครับหมูเด้อครับ
ครับอืมครับ
ออมใส่แรงใส่ง่าย
อืม
รถไก่กับรถไก่กับไก่เด้อครับไก่เด้อครับ
โอ้ครับผม
ปานนึงกับรถผักแล่นน้ำก้น
อืม
มากระเตียวล้วนแล้ว
อืม
ต่อมากับพ่อได้ฝันจักเทียอยู่
โอ้อันจังใดคันผักนี่ค่อยตีเป็นเก้าครับ
ผัก
อืม
เพิ่นบ่ได้เตียวที่ผัก
เออเพิ่นวางไดครับเพิ่นวางไดครับ
ผักเพิ่นก็จะว่าตีเป็นแปดว่าซั่นผัก
เออ กะว่างงๆอยู่คือรถผักคือสิมีเก้าว่าซั่นดอก
เบิ่งกันเบิ่งอยู่ในคอมเมนต์เบิ่งในคอมเมนต์ YouTube อ่ะ
อ๋อครับผมครับอืม
<laughs> ผักตีเป็นแปดว่าซั่น
ผักผักผัก โอ้ยมันตียากเนาะครับคำว่าขอพึ่งนี่ตี
แม่นอยู่
พัก
เออ คันว่ารถ รถหมูนี่ หมูแล่นออกหน้าติ
หมูแล่นออกหน้า
หมูแล่นออกหน้าไก่แล่นอยู่กลาง
อืม
ไก่แล่นอยู่กลาง
เออก็นี่ก็สิเพราะว่าอยู่หมูก็สิสี่ไก่ก็สิเก้าเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม บาดนี้ผักตีเป็นแปดว่าซั่นว่า
เอา
อืมก็เลยงงน่ะนะครับ FC
เออ
เนาะ
ตีเอาเบิ่งตัว
อืม
อันแอดมินเฮาก็ตี FC เฮาก็ตีเบิ่งเนาะ
ครับตีบ่ถูกเด้อครับผักนี่
ตีเอารถผักก็ตีบ่ถือกระเทียมหัวหอม
ให้ FC ตีเอาครับ เออ
FC ก็ลองตีเบิ่งค่ะ
แม่น FC ตี
เออ
เพราะ FC ตีแม่นเนาะค่ะเนาะ
เอาครับ แม่น
อากันคืออัน ให้ตีเอาลองเบิ่ง
เพราะว่าตีบ่เป็น
ตีบ่เป็น เนี่ยเนาะ
ครับ ถือไว้ตั้งโดนปวดแขนตั้งนาน โอ้
คั
เบิ่งเอาครับ FC
น บ่มีตัวใส่71ก็เอาหาใส่
โอ้ หาใส่71บ่โอ้หาใส่7บ่
ซื้อทาง
โอ้57เป็นซั่นบ่อาจารย์
เพราะว่านั่นแม่นอันนี้ก็เว้าสู่ฟังอยู่ดอกเพราะว่าไปบิณฑบาต
ครับ
มันพญาคางคกตัวหนึงมันสิไปไสก็บ่ไปมันน่ะนั่งเบิ่งหน้าพ่อ
อืม
เอา
มันนั่งบ่เซาก็เลยจับมานำ
อืม
จับมานำมันเบิ่งเลขมันมี571
โอ้
571บัดเอามาไว้มันบ่ตายซ้ำแหม
เอ้า
มันมาบอกเลขบ่ ผมว่ามันบอกเลขบ่
อืม
มันอยากว่าตายอยู่วัดบ่บอกว่าไปไปไปมันไปได้ก็บ่ไปนะ
ครับ เอาใส่หาเข้าไปจักหน่อยครับ FC ครับ
โอ้ยอย่าเพิ่มใส่
เฮ้อบ่ใส่บ่
ใส่โลดคันสิใส่ก็ใส่โลด
เอ้าเพิ่นว่าเห็นเลขอยู่ข้างโคก571เด้ครับเนาะ
เฒ่าใส่ครีมข้างคกพุ่นเลยตัว
หึ
เอาไว้ใส่คลิปข้างโคกตัวพ่อ
โอ้เอาซั่นเอา
มีข้างคกตัวหนึงอยู่หั่นมันอยู่ในไง่ดิ
เออ โอ้ครับผม
นี่สิไปถ่ายตอนมันอยู่ในไง่ก่อนก็ได้
โอ้ยมันอยู่ไสแนวในไง่บัดเนาะ ไง่เป็นแบบใด
เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
เออ จังว่านี่ล่ะ
พอละ ได้12นาทีพอดี
แล้วก็
เอา
ขอบคุญอาจารย์เด้อค่ะเด้อที่ให้แนวทางกับพี่น้อง FC เนาะค่ะเนาะ
อ้าวสาธุ
ค่
ค่ะส
สาธุ
การเนาะค่ะก็เป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องกันเน้นให้แล้วเนาะค่ะ849เนาะค่ะแล้วก็839เนาะค่ะล่าง71เนาะค่ะพี่น้องบนนี่3949เนาะค่ะ49นี่เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านก็แคปหน้าจอไว้มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะพี่น้องก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนเด้อค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนออาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางฝากให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ